รู้ชื่อจริงลุงยัง
ก็ไอดีผมชื่ออีโวเซฟครับ
ไอ้หนุ่มมึงรู้จักชื่อจริงลุงยัง
รู้จักครับ
เออกูชื่ออะไร อ้าวไม่รู้
ผมเหรอ
ไม่กูเนี่ยแหละกูถามกูชื่อกูเนี่ยเออ
ชื่อเซฟอูเทวดา
ลุงลิ้นอูฐเทวดานั่นแหละชื่อจริงกู ดีใจด้วยนะ เฮ้ยกูเข้าแล้วไอ้เซฟ ไอ้เซฟลุยเลยไอ้เซฟลุยไอ้เซฟเร็วดิยอดชายมึงเข้าดิเออ โหทำดีมากเลยแกกูรักมึงมากเลยอะไอ้เซฟไปไหนวะมาช่วยมาดิกูจะตายเลยเซฟ
มาแล้วพี่
มาไหนอะโอ้ยไม่รอดอยู่ดี
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝาก
ประวัติคือเมื่อกี้เท่าไหร่ดูดิ ชนะแพ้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 เปลี่ยนชื่อดีกว่าว่ะไม่อยากใช้ชื่อนี้แล้วว่ะเอาชื่ออะไรดีนะดูดิลุงอูดมีปะ ลุงลิ้นอูฐเทวดาเออเนี่ยลุงลิ้นอูฐเทวดานี่ว่ะ อ้าวไอสัตว์เปลี่ยนได้แล้วลุงลิ้นอูฐเทวดา โคตรเท่เลยว่ะช่องพี่หัวล้านที่ช่องไหนครับช่องกูนี่แหละชายช่องนี้แหละเฮ้ย เอฟ บี เอ็กซ์ กายมาว่ะ
สวัสดีครับพี่เวน
สวัสดีครับเสียงใครวะ
ผม ผมเอผมครับ อีวอเซที่ผมยืมไอดีเพื่อนผมมาเล่นครับ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เสียงใครวะแม่งเสียงมึงพูดแต่ขาดหายหายว่ะมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่กลางม็อบหรือเปล่ามึงเล่นกลางม็อบอ่ะ
คนคนที่สามครับ
เออดีใจด้วยนะ
คนที่สาม ผมติดตามตามเพจของพี่มานะพี่เล่น
อืม อ่าดีใจด้วยนะครับเออ
ผมเห็นพี่เล่นน่ะไปหนึ่งหนึ่งกับพี่โอไฟครับผมนึกว่าจะเล่นเล่นด้วยกันน่ะ
ฮะอะไรวะไอ้หนุ่มมึงพูดช้าๆดิมึงพูดช้าๆดิ
ผมเห็น ผมเห็นที่พี่เล่นน่ะหนึ่งหนึ่งกับพี่โอไฟแล้วก็ได้พอแพ้แล้วก็พี่นัตเต้ก็ไปอยู่กับพี่เล่นน่ะ
เออ เอออะไรของมึงวะเนี่ยเออกูรู้แล้วมึงติดตามมาจากคลิปใช่ไหม
ใช่ก็
เออ
ไอดีของผมอยู่ร้านคอนก็เล่นกับพี่เล่นไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไอดีมา
อ่าโอเคดีใจด้วยรู้ชื่อจริงลุงยัง
ก็ไอดีผมชื่ออีโวเซฟครับ
ไอ้หนุ่มมึงรู้จักชื่อจริงลุงยัง
รู้จักครับ
เออกูชื่ออะไร อ้าวไม่รู้
ผมเหรอ
ไม่กูเนี่ยแหละกูถามกูชื่อกูเนี่ยชื่อกู
ชื่อเซฟ
<laughs> ชื่อกูเนี่ยเออ
ลุงเล่นอูฐเทวดา
ลุงลิ้นอูฐเทวดานั่นแหละชื่อจริงกู โอ้ยกูชื่อครูไพบูลย์รู้จักเปล่า
อืม
เออลุงไพบูลย์
พี่ไพบูลย์ธนวัฒน์
ใครไปพิมพ์เฉลยวะอะไรมึงเนี่ย
เพศธนวัฒน์นาคเกษม
หน้าเกษตรมั้งบ้านกูทำเกษตรเนี่ย มึงคนบ้านไหนมึงพิมพ์มาดิไอ้ชายมึงคนบ้านไหน
คนของชลบุรีครับ
ชลบุรีเฮ้ยอยู่ใกล้เลยว่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะลุงอยู่เชียงใหม่
เดี๋ยวผมแชร์ stream แล้วก็แท็ก
เออ
แท็กเพื่อนผมแล้วกันนะครับ
ดีดีมากแชร์ไปนู่นน่ะแชร์ไปแม่งยันไปแชร์ไปสภาเลยมึงชื่อเล่นชื่ออะไรนะเซฟอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับเซฟเคยเล่นกับแอดวีป่ะ
ผมเคยไปเล่นกับพี่เป็ดราชันแครี่ด้วย
ไม่กูถามแอดวีกูถามแอดวีมึงเคยเล่นแอดวีไหมมึงไปตอบพี่เป็ดไอ้สัสเลย
คุณพี่เล่นใช่เปล่า
ไอ้นมมึงได้ยินลุงป่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยชัยมึงได้ยินลุงปะเนี่ย
ใจเย็น
เออไหนเอาเฟซบุ๊กมาเมนดิ
มีที่ว่าอ๋อเอาวีชิคเก้นใช่เปล่า
เออเอาวิชิเก้นอะเคยเล่นป่ะ
ยังไม่เคยแต่พี่เป็ดราชัยแครี่เขาบอกว่าจะให้ผมไปกับแอดวีเอาวีชิคเก้นนะครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยเอางี้เปิดวาร์ปดิเดี๋ยวเอาเอาเฟซบุ๊กมาเม้นลุงดิ ใน stream อะเว้นดิ
ผมผม add เฟซพี่ไปแล้วนะเฟซบุ๊กของผมชื่อว่าเซฟนะครับ
ไม่ให้เม้น stream กูไม่ได้บอกให้ add กูมา <laughs> เม้น stream เซฟนะครับเอามาเป็นเออเม้นใน
เมสตรีม
stream เม้นเลยตอนนี้เลยเดี๋ยวกูเปิดวาร์ปเองตอนนี้ลุงเปิดเลย
ครับ
ดีมากไอเซฟ ไอเซฟมันเป็นนักรบหรือเปล่าวะ มันเป็นยอดชายใช่ไหมเซฟ เซฟ
ครับคนไทยครับ
ใช่ไม่ไม่กูถามว่าเป็นยอดชายหรือเปล่าไม่ได้ถามเป็นคนไทยยอดชายรู้จักยอดชายเออใช่
ยอดชาย
เซฟยอดชายโอเคนะนี่คือฉายาข้าจะแต่งตั้งให้อืมเซฟยอดชายไหนอะมันอยู่ไหนวะไอเซฟไม่เห็นเม้นเลยวะไอเซฟยอดชายอยู่ไหนวะมึงเม้นดิ
ครับ ผมกำลังสู้กับไฮยาเตะอยู่พี่
อ๋อกำลังสู้ไอเตะอยู่ไหนกูดูดิไอสู้มาดิเซฟเอามาดิเออไอเซฟยอดชายกูปวดหัวว่ะแก๊งไปไอแปะช่วยมันก่อนเออ ฆ่ามันเออดีมากเป็นไงเซฟยอดชายนี่เป็นไงเห็นไหมเซฟยอดชายเห็นฝีมือลุงยังวะลุงอูฐลิ้นเทวดาลุงลิ้นอูฐเทวดาเฮ้ยกูพูดอะไรวะเนี่ยพูดไม่ถูกโดโดโกโก้ปั่นอยากกินโกโก้ปั่นเฉยเลยว่ะเสียงแม่งยังกับเฟิร์สวันเลยว่ะไอ้เฟิร์สวันปลอมตัวมาหรือเปล่าไอ้เซฟมึงคือเฟิร์สวันหรือเปล่าวะ
อ๋อเปล่าผมเอาไอดีเพื่อนของผมมาเอง
ดีใจด้วยนะ เฮ้ยกูเข้าแล้วไอ้เซฟ ไอ้เซฟลุยเลยไอ้เซฟลุยไอ้เซฟเร็วดิยอดชายมึงเข้าดิเออกูเข้าแล้วชัย ไอ้เซฟช่วยลุง บอกแค่นี้แหละไอ้เซฟช่วยลุง ช่วยลุงถ้าเซฟไม่ช่วยกูไม่มีใครรอดแล้วไอ้เซฟลุงมีภารกิจให้ฟังไว้นะ
ครับ
ทำยังไงก็ได้อย่าให้นาตายาตายโอเคป่ะถ้าโดโดโกโก้ปั่นตายเมื่อไหร่มึงโดนเชือกฟางตีแน่เซฟ บอกเลย ไอ้เซฟไอ้เซฟไอ้เซฟหายไอ้เซฟหายไป stream ทุกวันเลยตอนตีสามไม่ได้ stream นะ stream ตอนเที่ยงคืนก็ไม่ได้
สตรีม
stream stream ประมาณตอนหกโมงทุกวันหกโมงเย็นนะเว้ยมึงไม่ใช่มามึงรอกูหกโมงเช้าเดี๋ยวหากูไม่ stream อีก
อ๋อผมผมง่วงผมก็นอนอ่ะ
เออเอาก็นอนนี่ง่วงเขาก็ต้องนอนนี่ง่วงมึงปีนต้นไม้เหรอ ไอเซฟไปไหนวะไอเซฟอ่ะโอ้ยไอเซฟยอดชายช่วยกูหน่อยดิ
ก็อยู่กับใคร
ไอเซฟยอดชายช่วยลุงหน่อยโอ้ อย่าให้โกโก้ปั่นตายนะไอเซฟค้ำเลยค้ำเลย เออสวยทำดีมากดีมากไอเซฟไหนเล็บลงรายงานดิมันผิด
พี่แข็ง
มันพลาดเพราะอะไร
พี่แข็งตัวซะด้วยอ่ะ
เหรอมีแข็งตัวไอเซฟรู้สึกแข็งตัวแล้วตอนเนี้ยใช่
เปล่าฝั่งฝั่งข้ามอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็มีริโป้
อ่าโอเคมันพลาดเพราะลิปโป้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันพลาดเพราะอะไรอีก
เพราะว่าผมใช้ combo กับแก๊กด้วยอ่ะ combo แวนแก๊กครับ
โอเคมันมึงเคยโทษตัวเองไหมมันผิดพลาดเพราะมึงด้วยป่ะเนี่ย
ตอนนั้นผมก็ไปเล่นกับ stream ของพี่นัตตี้ ห้าจี ด้วยอ่ะ
เออดีใจด้วยนะไอเซฟมันมีการแข่งตัวไอเซฟไหนมึงไม่เห็นเอาเฟซบุ๊กมาปั่นเลยมาเพนคอมเมนต์ดิ
ตอนนี้เล่นอยู่ผมเล่นอยู่ไง
อ๋อโอเค <laughs> กูกูต้องรอใช่ไหมได้ลุงรอเองเองไม่เป็นไรคนไทยรอกันได้ไม่ว่ากัน
ครับ
สุดยอดเซฟ ไอเซฟนี่แม่งมึงจำฉายานะไอเซฟยอดชายปกติเติมไหม
ไม่เคยเติมเติมคูปองอ่ะไม่เคยเติมอ่ะ
อ๋อโอเค
ไม่เติมก็คือไม่เติมอ่ะ
เออไม่เติมเนี่ยกูนี่กูเติมนี่ดูไอเซฟดูไว้ ของจริงไอเซฟเข้าหน่อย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 โดนตุยไอเซฟโดนตุยไอเซฟอยู่ไหนโอ้
อยู่นี่ครับ
โอ้โหโคตรช้าเลยเซฟมึงมาขนาดนี้มึงมาปีหน้าเลยดิ
แล้วแล้วเลน แล้วเลนล่างจะว่ายังไงอ่ะพี่
เอาเข้าดิเปิดเลยเปิดไฟเลยเปิดศึกเลยเออ โดโด้ต้องไม่ตายพูดด้วยนะเวลาศึกอันเนี้ยภารกิจคืออะไรพูดด้วยโดโด้ต้องไม่ตาย เออ ดีไอเซฟหนีอะ
โดนล้อมทั้ง
ทำไมตายวะเซฟโอ้ยไอเซฟยอดชายกูกลัวไม่ไหวแล้วไอเซฟเลนล่างมึงแตกแล้ว
แล้วผมจะช่วยแล้วแล้วฮายาเตะที่ว่างั้นสลับเลยแล้วกันนะ
โอเคถือว่าเป็นการวิเคราะห์เกมที่ดีมากเคยเล่นกับพวกนักแข่งมา
แยกกับ stream นักแข่งเหรอ
มาเคยไปเล่นไหมกับพวกนักแข่งอ่ะแบบลงทีม
ยังไม่เคยอ่ะ
ยังไม่เคยเลยเหรอเดี๋ยวจะพาไปเล่นโอเคเปล่า
ผมอยู่ชลบุรีอ่ะครับ
เออกูไม่ได้ถามที่อยู่บอกเดี๋ยวจะพาไปเล่นโอเคไหมพาไปเล่นกับนักแข่งอ่ะ
งั้นตกลงรับข้อเสนอเลยอ่ะของพี่อ่ะ
ฮะให้กูรับข้อเสนออะไรวะแบบทำสัญญาเลยเหรอเฮียกูแค่จะพาไปเล่นด้วยมึงให้กูเซ็นสัญญาเฮียอะไรเนี่ยปวดหัวว่ะ
หาผม
ฮะ
มาหามาหาผมที่ชลบุรีได้เปล่า
ไปทำอะไรวะ
ชลบุรีผมอยู่ที่ชลบุรีครับ
โอเคหมายถึงว่าให้ไปรับแล้วไปเล่นกับนักแข่งเหรอ ใช่ไหม อ่ะไอ้เฮียกูคุยกับใครวะเนี่ย
เดี๋ยวพอหมดคุยแล้วเดี๋ยวผมก็จะออกไปทำงานที่เดิมนะ
ที่ไหน
ว่าไปขายขนมทอดบ๊วยหวานไงขาย
สุดยอดเลยว่ะ
เสาร์อาทิตย์ผมไปขายที่บางแสนหาดวอนนะครับ
สุดยอด เฮ้ยน่ากินมาก
แล้ววันจันทร์ถึงศุกร์ไปตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ
โอเคดีมากเซฟถือว่า มึงทำดีมากเลยเกมนี้เซฟเข้าไปเร็ว กูโดนแย่งอีกหวย โอ้ยทำดีมากเลยแกกูรักมึงมากเลยอะไอเซฟไปไหนวะมาช่วยมาดิกูจะตายเลยเซฟ
มาแล้วพี่
มาไหนอะโอ้ยไม่รอดอยู่ดีแต่เซฟมีชื่อร้านเปล่าชื่อร้านขนุนทอดอะ
ก็ ก็ผมผมอยู่อยู่ศูนย์ ไอ แอล ซี เพื่อเด็กพิเศษครับ
ชื่อร้านอะไรพิมพ์ชื่อมาสิเชฟ
ก็อ๋อบ้านผมนะเหรออ๋ออยู่อ่างเซียตรงข้ามร้านครัวบัวทองถนนมิตรสัมพันธ์ครับ
เฮ้ยเซฟฟัง ชื่อร้านกล้วยทอดมึงอะเดี๋ยวลุงจะช่วยโปรโมทมึงขายขนุนทอดใช่ไหมเซฟ
ใช่ก็มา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 เพจ มาเพจของผมได้เปล่า
เออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพิมพ์พิมพ์เพจของผมให้นะ
เออดีดีมากเออพิมพ์เลยช่วงโควิดช่วยกันเราคนไทยเรารักกันไอเซฟยอดชายเออมึงดูดไป
อย่าลืมรับผมนะผมเพิ่ง add พี่เล่นมาด้วยอ่ะ
ได้เดี๋ยวกู add เลยเดี๋ยวกูรับแน่นอน ดีไอเซฟยอดชายเอาเลยเว้ยไอเซฟเกมนี้ลุงมาแน่กูบอกเลย
ครับ
เข้าเลยเข้าเลย กูจะตายแล้วเซฟ
ช่วงนี้เกม ช่วงนี้เกมมัน ตึงอะดิ
เออเกมมันตึงไงดูก็รู้ตึงนั่นแหละไอเซฟตึงใช่ไหมล่ะดึงมากี่ดอกดึงมากี่ดอก
ก็ ต้องต้องค่อยๆเล่นน่ะ
มันจะตีป้อมแล้วไอเซฟไอเซฟก็จบเกมนี้เอาร้านมาเม้นเลยนะแล้วก็เอาชื่อเฟซมาด้วย
ได้เลยพี่
จัดไปไอเซฟไอเซฟภารกิจว่าไงภารกิจอะ
ก็ add บีก็ ก็ออก คอมเมนต์ก็พิมพ์บอกชื่อเพจของผมก็ชื่อ Facebook ของผมด้วย
โอเคเซฟว่าไงกูก็ว่างั้นแหละนี่กูเข้าอยู่ตอนนี้
ผมเล่นกับพี่เบลเพจแก้มโต Channel ครับ
สุดยอดมากเซฟ เซฟเอาดิเซฟเอาให้ลุงหน่อยเร็วตอนนี้เซฟมาสอนดิเซฟมาสอนหน่อยเร็ว เฮ้ยมันดูดเลือดว่ะตายห่าแล้วกูถอยแล้วกูไม่ไหวแล้วชายกูตายแล้วกูสละชีพเพื่อชาติแล้วกูเข้าบ้านแล้วโดโดสู้ไหวไหมไม่ไหว มาเซฟมาเซฟไหนลองวิเคราะห์ที่เกมนี้แพ้เพราะอะไรเซฟ
ก็เกมมันเติมไงครับซาต้าก็หลุดด้วย
อ่ะโอเคซาตานหลุดแล้วไงอีก
ต้องแบนซาต้าถ้าไม่แบนก็แพ้
อ่ะ โอเคแล้วมีอะไรอีก
ก็ต้องแบนเซฟแบนซาต้าแล้วก็แบน
อ่ะแบนมึงด้วยเหรอแบนเซฟด้วยเหรอ
เซฟ
อ๋อแบนซิปเหรอไม่มีซิปนะ
ใช่ตุ
ไม่ไม่ซิปไม่มีนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เซฟบอกอ๋อผมจะ จะ
ฮะ
จะพิมพ์ พิมพ์ชื่อเฟซครับ
โอเคไปจัดการเฟเซฟไปไปพิมพ์มา
แหล่งรวมขนมสินค้าจากเด็กพิเศษ
อ่าดีมากเซฟเฮ้ยทุกคนช่วยกันอุดหนุนเซฟมันนะเว้ยเข้าใจป่ะเซฟมันทำมาหากินเข้าใจไหมเซฟมาเม้นดิ
ได้เลย
มาเม้นมาน้องเป็นเด็กพิเศษครับนะช่วยน้องหน่อยน้องทำทำมาหากินนะครับช่วงโควิดใช่ไหมเซฟใช่ป่ะช่วงโควิดใช่ป่ะ
ใช่
เออดูแลนะดูแลตัวเองได้ก็ดีใจด้วยนะดูแลพ่อแม่ด้วยนะ
เรียบร้อย
โอเคเฮ้ยมาแล้วว่ะ
ผมครับ
เฮ้ยไอเซฟมันเม้นว่ะคนช่วยกันหน่อยนะช่วยน้องมันหน่อยดิสุดยอดไอเซฟมันทำมาหากินว่ะนี่ดูดิ เนี่ย เอาละคนดูก็ดูไว้นะครับนะขนาดน้องแบบยังไม่งอมืองอเท้านะครับน้องยังขายเป็นขนุนนะครับดูแล้วเป็นขนุนนะ ขนุนทอดกรอบนะครับติดต่อได้ตามเบอร์นี้นะฮะนะก็ไปอุดหนุนน้องด้วยนะครับอยู่ชลบุรีขอบคุณเซฟมากนะเซฟถ้าดูอยู่นะครับลุงช่วยโปรโมทแล้วไปช่วยอุดหนุนในเซฟมันด้วยนะสุดยอด สุดยอดสุดยอดไปเว้ยโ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 ยไอ้หนุ่มมึงคนบ้านไหนวะเฮ้ยทำมาเป็นเท่ากับวัยรุ่นอินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์ เฮ้ยหนุ่มมึงคนมันได้วะ ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดี จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละสองชุด